หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร EP ที่ 51 ชื่อตอน รับมอบหอนางโลม หออบจันทร์ยังประกอบการสืบต่อ ถึงแม้ว่าผู้ที่มีหูตาปราดเปรียวทราบว่าหอนางโลมที่มีชื่อเสียงที่สุดของมหานคร เป็นเหตุให้ตระกูลฟ้านเกิดความขัดแย้งกับองค์ชายรอง แต่ภายหลังเหตุการณ์ตระกูลฟ้านเพียงใช้กฎบ้านลงโทษคนของตัวเองรอบหนึ่ง หลังจากนั้นไม่มีปฏิกิริยาอันรุนแรงใดสำนักตรวจสอบก็ไม่ได้สร้างความลำบากแก่หออบจันทร์เรื่องราวค่อยๆสงบลง ในสายตาของขุนนางทั้งหลาย นี่เป็นผลสรุปที่แน่นอนอยู่แล้ว ต่อให้ฟ้านเสียนเหิมเกริมกว่านี้ยังมีข้อกริ่งเกรงต่อองค์ชายผู้หนึ่ง อย่าว่าแต่ในสายตาผู้คนเออเศร้าแหย่ตระกูลฟ้าน เปิดหออบจันทร์แม้เสื่อมเสียชื่อเสียงของตระกูลฟ้านอยู่บ้าง แต่ก็ทำกำไรเงินทองไม่น้อย ทั้งสองฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันสะกดเรื่องราวเอาไว้ จึงเป็นชัยชนะของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าในสายตาของชาวบ้านที่ไม่ล่วงรู้เบื้องหลัง เพียงเห็นสำนักตรวจสอบค้นสถานที่ได้ยินตึกตระกูลฟ้านมาเกิดเสียงไม้พองหวดฟ้านอย่างถี่ยิบล้วนประหลาดใจอยู่บ้าง ไม่ทราบว่าองค์กรลับของฮ่องเต้ยื่นมือมาควบคุมซ่องคณิกาตั้งแต่เมื่อใด ตระกูลฟ้านเกิดเรื่องอันใด เหตุใดเหล่าอันธพาลน้อยที่อาละวาดบนท้องถนนพลันสาบสูญไร้ร่องรอย แต่ไม่ว่าคนที่ทราบเรื่องหรือคนที่ไม่ทราบเรื่องล้วนเข้าใจว่าเรื่องนี้เช่นความขัดแย้งของผู้ทรงอำนาจในมหานคร สุดท้ายเลิกลาแต่โดยดีท่านได้ประโยชน์เราได้ประโยชน์ ทั้งหมดล้วนได้ประโยชน์ แต่ว่าผู้ดูแลหญิงสาวเสมียนของหออบจันทร์ไม่ปลอดโปร่งโล่งใจเช่นคนนอก เนื่องเพราะหลังจากที่สำนักตรวจสอบบุกค้นหอต้าตงเจีย ก็ไม่ย่างกรายมาที่หออบจันทร์อีก คนคล้ายหายสาบสูญไป ถึงแม้มีข่าวว่าต้าตงเจียถูกกักขัง แต่ไม่ได้รับการยืนยัน ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สบายใจมิหนำซ้ำเออตงเจียมีศักดิ์ฐานะพิเศษไม่สามารถมาที่หอทุกวัน ดังนั้นถึงแม้ว่าหออบจันทร์กลับคืนสู่ความสงบ แต่ก็เกิดคืนลับหนุนเนื่อง ฝ่ายขององค์ชายรองก็เกิดความสงสัย เหตุใดตระกูลฟ้านจึงส่งตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีทำร้ายนางคณิกาถึงแก่ชีวิตให้กับสำนักว่าการมหานคร นับตั้งแต่เหมยจือหลีถูกสั่งย้าย หน่วยงานที่ทรงอิทธิพลแห่งนี้ก็อยู่ในความควบคุมขององค์ชายรอง หากบอกว่าตระกูลฟ้านเตรียมฉีกหน้า ยินยอมให้เอ้อเศร้าแหย่ถูกจับกุมไม่ยอมรับการข่มขู่อีก เหตุใดต้องมีข่าวว่าว่านเอ๋อเศร้าแหย่ถูกกักขังไว้ แต่ไม่เห็นสำนักตรวจสอบกับตระกูลฟ้านคิดลงมือแต่อย่างไร ฝ่ายขององค์ชายรองไม่ได้คาดคิดว่าตระกูลฟ้านตัดสินใจเนรเทศฟ้านซือเจ๋อออกจากมหานคร ส่งตัวไปยังต่างแดนอย่างเงียบเชียบ ปฏิบัติการของสำนักตรวจสอบแนบเนียนไร้ช่องโหว่จริงๆ แต่ความกังวลที่ซ่อนเร้นทำให้ฝ่ายขององค์ชายรองเริ่มระวังป้องกัน แต่ปัญหาอยู่ที่คนเหล่านี้ไม่ทราบว่าฟ้านเสียนจับผิดตนเองที่ใด อย่างนั้นไหนเลยระวังป้องกันได้ ไม่มีผู้ใดคำนวณความคิดของฟ้านเสียนออก และไม่มีผู้ใดประเมินขีดความสามารถของเอียนปิงหวินออก วันนี้ ลมเฉยชิวเมฆเบาบางใบไม้เหลืองโชยพัดพลิ้วเป็นวันเวลาที่เหมาะกับการออกไปยังชานเมืองท่องชมเบญจมาศห่างจากวันเทศกาลชมเบญจมาศของราชสำนักอีก6วันคหบดีมีทรัพย์ในมหานครพากันนำครอบครัวออกไปท่องเที่ยวที่ชานเมืองบวกกับเป็นตอนกลางวันดังนั้นหออบจันทร์เงียบสงบเป็นพิเศษแผนกต้อนรับที่ไม่ล่วงรู้อนาคตต่างยืนพิงต้นเสาอย่างท้อแท้หมดกำลังใจเหล่าหญิงสาวที่รึงบิงโซ่หูก็ฝืนยิ้มทักทายแมลงที่ไม่ทราบชื่อก็ส่งเสียงร้องระงมที่เชิงบันไดใต้ระเบียงรอคอยวาระสุดท้ายของตนเองมาถึงพนักงานภายในห้องจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถือผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะอย่างลวกๆหากเป็นเมื่อการก่อนฟ่านซือเจ๋อออกคำสั่งอย่างเข้มงวดโต๊ะตัวนี้ต้องใช้แพรขาวเช็ดถูจนไม่แปดเปื้อนผงธุลีไหนเลยปล่อยปละละเว้นเช่นตอนนี้พลันปรากฏคนผู้หนึ่งเดินเข้ามาคนผู้นี้ขนคิ้วดกหนาดูไปคล้ายขีดวาดเพิ่มเติมรูปโฉมนี้แม้ปกติธรรมดาแต่ก็จดจำได้โดยง่ายดังนั้นแผนกต้อนรับที่เคยต้อนรับขับสู้มันเมื่อวันก่อนจดจำมันออกต้องยืนตะลึงลานอยู่ข้างประตูใหญ่ไม่กล้าเข้ามารับหน้ากลับเป็นพนักงานผู้หนึ่งมองดูแผนกต้อนรับอย่างประหลาดใจแวบหนึ่งจากนั้นตวัดผ้าเช็ดโต๊ะขึ้นพาดบ่าร้องขานว่ามีแขกมาถึงผู้มางงงันวูบฝืนยิ้มออกมาขายเกิดความลำบากใจอย่างมากต้องหยุดยืนอยู่ในห้องโถงอันกว้างขวางของหออบจันทร์ชั่วขณะสุดท้ายสั่นศีรษะกล่าวว่าเรียกสื่อชิงเอ๋อมาพบเราคราครั้งนี้ถึงรอบพนักงานตะลึงลานคุณคิดว่าแขกคนนี้กล่าวเขื่องโขนักกับบอกให้แม่นางสือมาพบมันทั้งยังเรียกชื่อตรงๆในมหานครมีคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่มากมายแต่เมื่อมาถึงหออบจันทร์ผู้ใดไม่เกรงอกเกรงใจต่อแม่นางสือชิงเอ๋อแผนกต้อนรับที่รู้จักคนผู้นี้คอยเรียกสติคืนมาปาดเช็ดเหงื่อบนหน้าผากวิ่งมาถึงเบื้องหน้าคนผู้นั้นกล่าวอย่างนอบน้อมว่าแต่เท้าท่านนี้เราจะถ่ายทอดบอกให้จากนั้นให้พนักงานนำตัวคนผู้นี้ขึ้นไปยังหอเจียเอ๋อบนชั้น3ซึ่งเป็นห้องที่เงียบสงบและดีเลิศที่สุดของหออบจันทร์ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีรอจนคนผู้นี้ขึ้นบนชั้นบนเหล่าพนักงานและแผนกต้อนรับก็ห้อมล้อมเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันวุ่นวายไม่ทราบว่าผู้มาเป็นเซียนวิเศษเส้นทางใด ในที่สุดมีคนจดจำออกคนขนคิ้วดกหนาคล้ายนักศึกษาทั่วไปผู้นี้กลับเป็นเพื่อนร่วมทางที่มาเที่ยวซ่องคณิกากับคุณชายเฉินในวันนั้นคุณชายเฉินเป็นใครเป็นเกอเกอของต้าตงเจียหออบจันทร์เป็นไต้เท้าเสี่ยวฟ่านที่โด่งดังที่สุดในราชสำนักอย่างนั้นผู้มาย่อมเป็นคนสนิทของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเกรงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักตรวจสอบคนในหออ้าปากตาค้างล้วนทราบว่าวันนั้นหออบจันทร์ล่วงเกินใต้เท้าเสี่ยวฟ่านอย่างสาหัสพลอยเป็นเหตุให้ต้าตงเจียรับความลำบากวันนี้ฝ่ายตรงข้ามส่งคนมาอีกหรือว่าสำนักตรวจสอบเตรียมค้นหออีกรอบหนึ่งอย่างนั้นหออบจันทร์ยังจะเปิดกิจการต่อไปได้หรือยามนั้นมีคนทอดถอนใจกล่าวว่าในความเห็นเราทางหอคงต้องจัดส่งเงินก้อนใหญ่ไปเข้ายุติเรื่องราวได้กล่าวไปน่าเสียดายนักต้าตงเจียแม้ลงมืออำมหิตไปบ้างแต่วิธีประกอบการเป็นเลิศน่าเสียดายที่ต้องคอยอุดปากขุนนางต่อให้กิจการดีกว่านี้ก็ถูกรังควานจนมาลายหายไป มีคนร้องเพยว่าเจ้าตัวโง่งมต้าตงเจียพวกเราเป็นน้องของใต้เท้าเสี่ยวฟ้านสำนักตรวจสอบเรียกเก็บเงินอย่างไรก็ไม่อาจยื่นมือมาถึงอย่าว่าแต่ข้างบนยังมีใต้เท้าซังซูผู้เฒ่าคอยค้ำยันไว้คนผู้นั้นรู้สึกขายหน้าจึงตะกุกตะกักว่าอย่างนั้นคนที่เคยตามฟ้านถีซือมายังหอเราทำอะไรผู้มาคือซื่อฉางลี่มันเป็นนักศึกษาขนานแท้วันนี้กลับถูกฟ้านเสียนไล่มายังหอนางโลมสร้างความกระอักกระอ่วนอยู่บ้างสื่อชิงเอ๋อตาทอประกายวูบคารวะน้ำชาอย่างนอบน้อมนางทราบว่าคนที่เบื้องหน้าไม่ใช่ขุนนางหากเป็นคนสนิทของฟ้านถีซือหลายวันนี้ต้าตงเจียหายสาบสูญไร้ข่าวคราวฝ่ายตรงข้ามพันเดินทางมาไม่ทราบคิดทำอะไรหลังจากขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าซื่อเซียนเซิงไม่ทราบการมาในวันนี้มีกิจธุระอันใดซื่อฉางลี่ลังเลเล็กน้อยสื่อชิงเอ๋อเป็นคนขององค์ชายสามมีความสัมพันธ์กับตระกูลฟ้านไม่ลึกซึ้งนักเห็นอีกฝ่ายรีรอลังเลจึงตีความผิดไปพันยกมือปิดปากหัวเราะกล่าวว่าตอนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือว่าซื่อเซียนเซิงยังคิดค้นหอนางโลมอีกขณะที่นางกล่าวคำค้นจงใจม้วนลิ้นแฝงความหมายอีกแบบหนึ่งซื่อฉางลี่ขมวดคิ้วไม่พอใจต่อการยั่วเย้าของสตรีนางนี้จึงปั้นหน้าเคร่งเครียดล้วงเอกสารจากอกเสื้อฉบับหนึ่งกล่าวเสียงหนักๆว่าการมาในวันนี้ไม่ใช่มาค้นหอหากแต่มารับมอบหอรับมอบหอสือชิงเอ๋องงงันวูบหยิบเอกสารบนโต๊ะขึ้นมาอ่านดูอย่างรวดเร็วเที่ยวหนึ่งพลันหน้าแปรเปลี่ยนไปรอจนเห็นลายนิ้วมือสีแดงชาติที่ด้านบนต้องขบริมฝีปากล่างใช้เวลาครู่ใหญ่คอยย่อยสลายความตื่นตระหนกในใจลืมตากลมกว้างกล่าวว่าต้าตงเจียยกหุ้นในหอให้แก่ท่านน้ำเสียงทอแววเหลือเชื่อหุ้น7ส่วนของหออบจันทร์มีมูลค่ามหาศาลไหนเลยโอนให้อย่างง่ายดายเช่นนี้สือชิงเอ๋อทราบว่าเรื่องนี้ต้องไม่รวบรัดธรรมดาจึงกล่าวซื่อเซียนเซิงเรื่องนี้สำคัญยิ่งเราไม่อาจรับปากได้ซื่อฉางลี่กล่าวว่ามิต้องให้ท่านรับปากนับแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าเป็นต้าตงเจียของหออบจันทร์เพียงมาแจ้งให้ทราบเท่านั้นสือชิงเอ๋อกัดฟันกรอดกล่าวว่าขอถามซื่อเซียนเซิงตอนนี้ต้าตงเจียอยู่ที่ใดนี่เป็นการซื้อขายรายใหญ่ต้องบอกกล่าวกันต่อหน้าซื่อฉางลี่มีความเรียงเป็นเลิศเมื่อวันก่อนยกร่างหนังสือสัญญาอย่างรวบรัดชัดเจนมีคาดพอถึงตอนท้ายกับถูกฟ้านเสียนบีบบังคับให้เป็นเถ้าแก่ใหญ่ของที่นี้บังเกิดความคับข้องใจยิ่งมีความรู้สึกคล้ายสำรอกใยพันธนาการตัวเองยามนี้พอฟังอีกฝ่ายซักถามต้องกล่าวเสียงเย็นชาว่าหรือว่าหนังสือโอนฉบับนี้เป็นของแปลกปลอมอย่าได้พร่ำไร้สาระอีกสักครู่ฝ่ายบัญชีจะมาถึงท่านอย่าได้มีความคิดเป็นอื่นไปซือชิงเอ๋อมีความรู้สึกว่าตระกูลฟ้านเตรียมถอนตัวออกจากหออบจันทร์ให้นักศึกษาเบื้องหน้านี้มาเป็นเปลือกแทนแต่ด้วยลำดับชั้นของนางไม่ล่วงรู้เบื้องหลังความในบวกกับหยวนเหมิงก็หายสาบสูญไปได้แต่กล่าวเตะถ่วงว่า เมื่อหออบจันทร์จะเปลี่ยนเป็นของแซ่ซื่อข้าพเจ้าต้องหาเลี้ยงชีพไหนเลยกล้าโต้แย้งกับท่านเอ่ยถึงตอนนี้จิตใจสงบเยือกเย็นลงยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ว่าหอหลังนี้ยังมีเสี่ยวแหย่ท่านนั้นถือหุ้นอยู่3ส่วนซื่อเซียนเซิงคงทราบกระจ่างไม่ว่าอย่างไรขอเพียงองค์ชาย3ถือหุ้น3ส่วนอยู่ในหออบจันทร์อย่างนั้นตระกูลฟ้านอยากคิดหมายผลักไสหออบจันทร์ออกไปนางไหนเลยทราบว่าฟ้านเสียนไม่มีความคิดสลัดหลุดจากหออบจันทร์ตั้งแต่ต้นซื่อฉางลี่มองดูนางพันยิ้มออกมาขนคิ้วที่ดกหนาพลอยขยับเคลื่อนไหวปากกล่าวว่าวันนี้มารับมอบหอรบกวนแม่นางชิงเอ๋อแจ้งต่อท่านผู้นั้นว่าเราจะรับมอบหุ้นอีก3ส่วนจากเอ้อตงเจียด้วยเราจะรับมอบด้วยซือชิงเอ๋อร้องออกมาว่าคำพูดที่เคืองโขนักกล่าวพลางครุ่นคิดตระกูลฟ้านท่านถ่ายโอนกันเองง่ายดายกับลั่นปากว่าจะยึดหุ้นส่วนขององค์ชายสามด้วยไหนเลยง่ายดายถึงเพียงนั้นยามนี้ซื่อฉางลี่ค่อยๆหลอมตัวเองเข้ากับบทบาทของเถ้าแก่หอนางโลมกล่าวแจกแจงว่าข้าพเจ้ามีวิธีมากมายที่จะรับมอบหุ้น3ส่วนนั้นตอนนี้บอกออกมาเท่ากับไปหน้าเอ้อตงเจียขอแม่นางชิงเอ๋อทำความเข้าใจข้อนี้ด้วยซื่อชิงเอ๋อแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าดูว่าเราต้องขอบคุณซื่อเซียนเซิงเพียงไม่ทราบว่าท่านยอมจ่ายเงินมากน้อยเท่าใดซื่อฉางลี่ชูนิ้วมือขึ้นหนึ่งนิ้วซื่อชิงเอ๋อกล่าวว่า10 หมื่นตำลึงเหลอกล่าวพลางครุ่นคิดราคานี้ค่อนข้างยุติธรรมต่อให้ภายหน้าหออบจันทร์สามารถมีผลประกอบการที่ดีตอนนี้ขายหุ้น3ส่วนเป็นเงิน10 หมื่นตำลึงถือเป็นราคาที่ไม่เลวซื่อฉางลี่สั่นศีรษะซื่อชิงเอ๋อร้องโพ่งว่าหรือเพียง10,000 ตำลึงซื่อฉางลี่กล่าวอย่างจริงจังว่าข้าพเจ้ามีเพียง 1,000 ตำลึงนักศึกษาค่อนข้างยากจนอยู่แล้วซื่อชิงเอ๋อกระชากเสียงว่าข่มเหงคนเกินไปแล้วอย่าได้เข้าใจว่าตระกูลฟ้านท่านสามารถใช้มือเดียวบังฟ้าอย่าลืมว่าหุ้น3ส่วนนี้เป็นของผู้ใดซื่อฉางลี่กล่าวเสียงอ่อนโยนว่าแม่นางอย่าได้เข้าใจผิดหุ้น7ส่วนนี้เป็นของเราซื่อฉางลี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลฟ้านส่วนหุ้นอีก3ส่วนเป็นของผู้ใดข้าพเจ้าไม่กังวลสนใจซื่อชิงเอ๋อกล่าวเสียงเย็นชาว่าหากหุ้น3ส่วนนี้ไม่โอนให้จะเป็นอย่างไรซื่อฉางลี่ยิ้มพลางกล่าวว่า 1. หออบจันทร์อาจถูกตรวจค้นพบเห็นจดหมายที่ติดต่อกับต่างประเทศแต่จะตั้งข้อหาอันใดข้าพเจ้าไม่ทราบกระจ่าง 2. ในมหานครอาจเกิดหออบอาทิตย์ขึ้นอีกหลังหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าถือหุ้นในหออบจันทร์7ส่วนย่อมสามารถไล่พนักงานแผนกต้อนรับและหญิงสาวทั้งหมดในหออบจันทร์ออกจากนั้นรับเข้าหออบอาทิตย์แม่นางชิงเอ๋อลองคิดดูหออบอาทิตย์ที่ยังไม่ก่อตั้งขึ้นสามารถใช้เวลาอันสั้นโค่นหออบจันทร์ลงหรือไม่ซือชิงเอ๋อไม่ยอมลดลาวาศอกกล่าวว่าหนึ่งนั้นเราไม่เชื่อหรือว่าตระกูลบ้านไม่ซื่อเซียนเซิงหักใจโค่นหออบจันทร์โดยใช้หุ้น7ส่วนตกตายร่วมกับพวกเรา นางมีสีหน้าถือดีกล่าวว่าข้อที่2ยิ่งเป็นไปไม่ได้ตอนที่ต้าตงเจียเลือกสถานที่ผ่านการศึกษามาเป็นอย่างดีมิหนำซ้ำหญิงสาวที่มีชื่อเหล่านั้นทำสัญญาผูกมัดตายตัวกับหอเราไหนเลยบอกไปก็ไปได้ซื่อฉางลี่สั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าแม่นางชิงเอ๋อดูเหมือนยังไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันท่านควรทราบไว้ตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นต้าตงเจียของหออบจันทร์ไม่ว่าสัญญาเป็นหรือตายขึ้นอยู่กับคำกล่าวของข้าพเจ้าคำเดียวซื่อชิงเอ๋อรับฟังจนหน้าแปรเปลี่ยนไปซื่อฉางลี่ผุดลุกขึ้นปักหน้าต่างมองออกไปยิ้มพลางกล่าวว่าส่วนที่ตั้งของหออบอาทิตย์อยู่ติดกับหออบจันทร์อยู่ริมบึงโซ่หูเองข้าพเจ้าที่รอถึงวันนี้ค่อยมารับมอบหอเพราะว่า2วันก่อนหน้านี้วุ่นวายกับการรับมอบโฉนดที่ดินของที่นั้นซื่อชิงเอ๋อถึงกับอ้าปากตาค้างไปซื่อฉางลี่ในยามนี้จมอยู่กับบทบาทของพ่อค้าที่ใจดำอำมหิตยกมือไขว่คว้าลมที่โชยมาจากบึงโซ่หูกล่าวสืบต่อส่วนที่ว่าตกตายตามกันหากว่าทางฝ่ายท่านไม่ยอมถอนตัวก็ได้แต่ตกตายตามกันแล้วหุ้น7ส่วนของหออบจันทร์แม้ตีราคาเป็นเงินมากมายแต่ข้าพเจ้ายังไม่เห็นอยู่ในสายตาคำพูดพอกล่าวต้องยิ้มเยาะตนเองไม่ทราบว่าตนเองชะล้างคราบนักศึกษาจมอยู่กับการใช้อำนาจบาตรใหญ่ตั้งแต่เมื่อใดคราครั้งนี้มันข่มหูสื่อชิงเอ๋ออย่างโจ่งแจ้งดูเหมือนว่ารวบรัดแต่ก็สุดที่ฝ่ายตรงข้ามหรือสมควรบอกว่าองค์ชายสามจะรับมือได้หออบจันทร์ถูกสำนักตรวจสอบยึดครองไว้เป็นการลับแล้ววิธีที่ใช้ไม่อาจทราบได้ซื่อฉางลี่เพียงทราบว่าขั้นตอนในการรับมอบหออบจันทร์รัดกุมไม่มีข้อผิดพลาดเด็ดขาดคุณชายเอียนนั้นร้ายกาจจริงๆหากว่าองค์ชายสามไม่ยอมยกหุ้น3ส่วนให้คุณชายเอียนก็มีวิธีปิดหออบจันทร์ภายใน10วันหลังจากนี้ไม่มีโอกาสพลิกฟื้นคืนมาได้ซื่อฉางลี่กล่าวอีกว่าแม่นางท่านไม่ล่วงรู้มูลเหตุของเรื่องนี้ดังนั้นไม่ต้องคิดมากแล้วมันไม่ต้องการให้อีกฝ่ายส่งข่าวถึงองค์ชายสามข่าวที่ฟ้านเสียนคิดรับมอบหออบจันทร์ได้ใช้ช่องทางของตระกูลฟ้านถ่ายทอดเข้าหูอี้กุ้ยผิงในวังตอนนี้องค์ชายสามถูกอี้กุ้ยผิงผู้เป็นมารดาบังคับให้คัดลอกหนังสือสำนึกผิดถึงแม้เจ็บปวดใจที่เงินของตนเองถูกฟ้านเสียนซึ่งมีศักดิ์เป็นเปียวเกอใหญ่ฮุบไปในเวลาอันสั้นก็ไม่สามารถขัดขวางเรื่องนี้ได้ซื่อฉางลี่มองดูสีหน้าอันเลื่อนลอยของสื่อชิงเอ๋อนิสัยอันอ่อนโยนของนักศึกษาพันปะทุขึ้นมายิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่เจรจาได้โดยง่ายวันหน้าท่านยังคงทำงานในหอขอเพียงทุ่มเทอย่างสุดกำลังข้าพเจ้ายอมต้องตอบแทนอย่างงามมิคาดสื่อชิงเอ๋อเป็นคนที่ยืนกรานเห็นควรรับผิดชอบต่อเอ้อตงเจียถึงแม้ว่าเอ้อตงเจียยังเป็นเด็กน้อยแต่นางนึกถึงศักดิ์ฐานะของเด็กผู้นี้ไม่เชื่อว่ามีคนกล้าฮุบกิจการขององค์ชายสูงศักดิ์ไปนางกัดฟันกรอดกล่าวว่าหากว่าเอ้อตงเจียถ่ายทอดวาจามาเราย่อมปฏิบัติตามแต่ด้านบัญชีเดินสะพัดต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนซื่อฉางลี่ผงกศีรษะรับในที่สุดหน่วยรับมอบหอซึ่งรออยู่เบื้องนอกเดินเข้าหอมาซื่อชิงเอ๋อพอเห็นผู้คนกลุ่มนี้ต้องลืมตาค้างคนเหล่านี้เป็นหน่วยสอดแนมของสำนักตรวจสอบถึงแม้อยู่นอกเครื่องแบบยังมีผู้ใดกล้าขัดขวาง รอจนเห็นชายชราไว้เครายาวซึ่งร่วมทางมาถึงซือชิงเอ๋อต้องสูดลมใจเข้าไปคำหนึ่งไม่อาจกล่าววาจาใดได้คุณคิดว่าต่อให้ตัวเองใช้ความพยายามอย่างไรก็ไม่อาจขัดขวางฟ้านถีซือฮุบเงินส่วนขององค์ชายสามได้คราครั้งนี้เยี่ยสามซึ่งเป็นผู้จัดการตึกชิ่งบีถังออกศึกด้วยตัวเองสุดท้ายหออบจันทร์ต้องตกเป็นของคนแซ่ซื่อไม่ตกเป็นของคนแซ่ฟ้านที่อุบาทชาติชั่วนั้นแน่นอนและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้นะครับผมอ่านน้อยนะครับตอนนี้เพราะว่าผมมีงานอื่นต้องทำเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปต่างจังหวัดไว้นะครับพบกันใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ